นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับแม่ม้า ลูกหมาป่ากำลังจ้องไปที่ฝูงลูกม้า มันเดินไปหาฝูงลูกม้าฝูงนั้นและถามแม่ม้าว่าทำไมลูกม้าตัวนั้นถึงเดินไม่ค่อยทันลูกม้าตัวอื่นล่ะ ขาเขาเป็นอะไรหรือทำไมพวกเจ้าไม่พาไปรักษา หรือว่าพวกเจ้าไม่รู้ว่ารักษาอย่างไร ข้ามียาที่จะรักษาให้ลูกม้าตัวนั้นหายได้หมาป่าพูดแม่ม้าพูด ขอบใจเจ้ามากหมาป่าถ้าอย่างนั้นเจ้าก็รักษาขาข้าให้หายได้สิขาของข้าเดินไม่ถนัด เจ้าช่วยดูให้หน่อยสิ หมาป่าตอบตกลงหมาป่าจึงเดินไปหาแม่ม้ายืนอยู่หลังแม่ม้าแม่ม้าได้โอกาสก็คิดสั่งสอนเลยใช้ขาด้านขวาเตะหมาป่าจนฟันแตกละเอียดเลือดไหลเต็มปาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนชั่วย่อมมีการกระทำที่แสดงว่าเป็นคนชั่ว พุทธภาษิต ใครใครจะเป็นคนเลวเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ใครใครจะเป็นคนประเสริฐเพราะชาติกำเนิดก็หาไม่คนจะเลวก็เพราะการกระทำความประพฤติคนจะประเสริฐก็เพราะการกระทำความประพฤติ